ในเรื่อง Thongsuk13 นะครับ ก็รับบทเป็นแจ็คครับ เป็นคนที่รักเพื่อน เป็นคนยิ้มแย้ม แล้วก็เป็นคนสนุกสนาน เฮฮาตามเพื่อนได้เต็มที่เลย
ด้วย character มันต้องโวยวายซึ่งผิดจากผลงานก่อนหน้านี้เขาเลย
กูสตาร์ทติดแล้ว กูจะกลับบ้าน
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเนี่ยเขาจะเป็นหนุ่มหล่อเนี้ยบ แต่เรื่องนี้เขาต้องเป็นเด็กเลวเด็กชั่วปากหมา
ดูยังกับหมาบ้า คือถ่ายสิ่งเล็กๆประมาณแปด แปด แปดเรื่องนะฮะแปดครั้งเท่ากับการถ่าย Thongsuk13 แค่ครั้งเดียวครับ เหนื่อยจริงๆครับผม ใครไม่กลับไม่เป็นไรกูกลับแล้ว ทุกอย่างมันต้องคิดเองหมด มันก็ค่อนข้างเครียด มันไม่ใช่ความจริงเลย มันคือจินตนาการ แล้วก็ต้องใช้พลังในการแสดง เยอะมากๆ ประทับใจมากๆจริงๆครับ ยังไงอยากจะให้ติดตามชมครับผม